ไก่ จันทร์จวง ยอมเผยเรื่องคาใจ สามสิบเอ็ด ปี มรดกพุ่มพวงหลังเสียชีวิตใครได้ไปบ้าง ล่าสุดนั้นไก่ จันทร์จวง ยอมเผยเรื่องที่หลายคนคาใจ มรดกของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์หลังเสียชีวิตถูกแบ่งเป็นกี่ส่วน เรียกว่ากลับมาเป็นประเด็นอีกครั้งเมื่อเพชร ภัควัฒน์ ลูกชายคนเดียวของพุ่มพวงดวงจันทร์ได้ตอบคำถาม มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ แม่ผึ้งทิ้งมรดกไว้เป็นสิบสิบล้าน ยังมีปัญหาชีวิตอยู่อีกหรอ เป็นถึงลูกราชินีลูกทุ่ง ไม่น่าเชื่อ ก่อนหน้านั้นเขาก็ตอบว่าผมเป็นลูกชายของราชินีลูกทุ่ง แต่ชีวิตของผมไม่ได้เป็นเจ้าชายเหมือนอย่างที่ทุกคนคิด เรื่องมรดกหรือว่าทรัพย์สมบัติของแม่ ตอนที่คุณแม่เสียผมไม่ทราบนะครับ คุณแม่เสียตอนที่ผมห้าขวบ ผมยังเด็กมาก ผมเลยยังไม่รู้เรื่องอะไรครับ สมบัติคุณแม่มีอะไรบ้าง มูลค่าเท่าไหร่ อันนี้ผมก็ไม่ทราบ ปัจจุบันคุณแม่เสียมา สามสิบเอ็ด ปีแล้ว ผมมองว่าเงินถูกใช้ไปทุกวันนะครับ มันก็มีวันหมดของมัน แต่ส่วนของมรดกที่ทุกคนพยายามจะถาม ผมพูดตามตรงในส่วนของผม ผมไม่มีครับ ผมไม่คิดว่าต้องมี หรือต้องได้อะไรในส่วนนั้น ผมยังต้องทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนทุกคน ไม่ได้มีชีวิตพิเศษไปมากกว่าใคร ทุกวันนี้คอนโดก็ยังต้องผ่อนธนาคาร ไม่มีที่อยู่จนผมต้องไปนอนวัด ผมก็เคยมาแล้วครับ ล่าสุดนั้นไก่ จันทร์จวง เผยเรื่องที่หลายคนคาใจ มรดกของพุ่มพวงดวงจันทร์ถูกแบ่งกี่ส่วน เธอได้กล่าวว่า สมบัติราชินีลูกทุ่งมันเป็นอสังหาซะเยอะ เงินสดไม่ได้มีมากมาย อย่างที่บอก มันเกินสิบอยู่แล้ว แต่ สามสิบเอ็ด ปีผ่านไปอะไรไปทางไหนเราตอบให้ไม่ได้ ถ้าเป็นยุคนี้ก็ หนึ่งร้อย ล้านนะ ลิขสิทธิ์เพลงไม่ได้เป็นของพี่ผึ้ง พี่ผึ้งเป็นคนที่รับจ้างร้อง สมัยก่อนอาจจะมีแบ่งค่าเปอร์เซ็นต์ แต่พี่ผึ้งไม่มีสิทธิ์กับลิขสิทธิ์เพลงต่างๆ ทุกอย่างอยู่ที่คนแต่ง พี่ผึ้งไม่ได้เลยสักบาท เป็นผู้รับจ้างร้องเท่านั้น มรดกตอนนั้นแบ่งเป็นสี่ส่วน พ่อแม่เขากับลูก ส่วนของพ่อกับแม่นั้น พ่อไม่ได้มา พี่ผึ้งป่วยอยู่ปีหนึ่ง ค่ารักษาค่าดูแลต่างๆ รู้สึกว่าจะเป็นเงินของบริษัทท็อปไลน์ แล้วก็ไม่ได้คืนเพราะพี่ผึ้งเสียชีวิต ส่วนของเพชร เราไม่ได้ล่วงรู้อะไรต่างๆของเขา ตอนนั้นเขาก็เด็ก นานาทุกคนก็ลำบาก เพชรสิ่งที่ได้มากกว่าสมบัติคือการที่เขาได้เป็นลูกพี่ผึ้ง เขายังมีแฟนเพลงของแม่เขา มีคนที่รักเขาด้วยตัวเขาเอง